ก็มีการเรียกประชุมนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธานในการประชุมหารือเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมนะครับก็สืบเนื่องมาจากเครนก่อสร้างถล่มนั่นแหละนะครับน่าจะสืบเนื่องตอนแรกที่นัดประชุมน่าจะมาจากเรื่องสีคิ้ว
สีคิ้ว
ใช่ไหมครับแล้วก็คือท่านนายกก็เลยบอกในวงประชุมเหมือนกันว่ายังไม่ทันจะคุยเรื่องสีคิ้วเลย
คือที่ท่านไปนั่งประชุมเนี่ยมันมีปัญหาท่านก็บ่นว่ามันโยนกันไปโยนกันมานะทางผู้ที่ควบคุมงานก็บอกขึ้นแบล็คลิสต์ไม่ได้บัญชีไม่ได้เพราะติดที่กรมบัญชีกลาง
ครับ ครับ
พอไปคุยกับกรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางบอกพร้อมแต่ไม่มีใครเสนอมา
ครับ แล้วก็เนี่ยเวลาเกิดเหตุไม่ค่อยส่งข้อมูลมาให้
ใช่
กรมบัญชีกลางที่จะขึ้นแบ็คลิสต์นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับอันไหนที่ประชุมคุณผู้ชมจะเห็นจากภาพเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีคุณเอกนิตินิติธรรมประภาสรองนายกและรัฐมนตรีคลังนะครับมีคุณอนันต์โพนิ่มแดงเป็นรักษาราชการแทนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมีอธิบดีกรมบัญชีกลางนางแพทริเซียมงคลวานิชนะครับแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมนะครับคือตอนที่ประชุมกันอยู่นายกก็เริ่มเลยนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมเร่งด่วนสืบเนื่องจากเหตุที่เกิดขึ้นที่สีคิ้วเมื่อวานนี้และเมื่อเช้าก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในลักษณะนี้อีกนะครับกับโครงการยกระดับตรงพระราม2และสิ่งที่น่าสลดใจก็คือนอกจากจะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแล้วโครงการยังดำเนินการโดยผู้รับเหมารายเดียวกัน ท่านนายกพูดในที่ประชุมนะครับแล้วก็ถามในที่ประชุมบอกว่าจะดำเนินการกับอิตาเลียนไทยกับ4เหตุการณ์ในช่วง10 เดือนยังไงดีนะฮะทั้งโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เครนถล่มลงมาเมื่อวานนี้เนี่ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยความคืบหน้าในการก่อสร้างก็คือคืบหน้าไปเยอะมากแล้วนะฮะในช่วงนั้นที่มีการก่อสร้างเนี่ยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ท่านนายกก็เลยบอกว่าถ้าหากต้องยกเลิกสัญญาแล้วหาคนมาทำใหม่เนี่ยจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับตนเองก็เชื่อว่าน่าจะมีการระบุไว้ในสัญญาอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปเรียกร้องกับทางผู้รับเหมาในฐานะที่เป็นผู้ทิ้งงานนายกบอกอีกว่าในฐานะรัฐที่เป็นเจ้าของโครงการอย่าไปกลัวเรื่องของระเบียบจะต้องมีช่องที่จะดำเนินการได้และคงปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ข้อสั่งการของ รัฐบาลก็คือ เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญ พี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสี่ยง อย่างมากมายต่อชีวิตทรัพย์สินความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชนแล้วก็ต่อสาธารณะด้วยนะครับ ก็ในกรณีสองโครงการนี้ก็ได้มีการ สั่งการให้กระทรวงคมนาคม ไป บอกเลิกสัญญากับผู้รับจ้างนะครับ แล้วก็ดำเนินคดีตาม ข้อกฎหมายทั้งหมดที่มี นะครับขึ้นบัญชีดำ นะครับซึ่งมันก็จะเป็นผลสืบเนื่องจากการบอกเลิกสัญญา ซึ่งก็ได้รับก็แนะนำ ที่ เป็นประโยชน์อย่างมากจากทั้งทางฝ่าย กฤษฎีกาแล้วก็อัยการสูงสุดก็จะดำเนินการตามเพื่อ ประโยชน์ของสาธารณะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อสร้างความมั่นใจ มันมีความเสียหายหลายอย่างความมั่นใจให้กับต่างประเทศที่มีต่อประเทศไทยด้วย
จะมีการพิจารณาไปถึงโครงการอื่นที่บริษัท
เอาวันนี้ก่อนนะน้องนะเรื่องวันนี้ผม เรียกประชุมวันนี้ถ้าไปประชุมบอกขอให้ดูกฎระเบียบอื่นๆในอนาคตภายภาคหน้าวันนี้ก็จะไม่ได้ผลอย่างนี้ออกมาก็จะมัวแต่ไปนั่งคิดถึงว่าจะแก้กฎกระทรวงตรงไหนยิ่งไปบอกแก้กฎหมายยิ่งไม่ต้องพูดกันใหญ่เลยเพราะว่าวันนี้ยังไม่มีสภาจะไปแก้กฎหมายทำไมเขารอรัฐบาลหน้าเขาเข้ามาทำไปแต่วันนี้เอาเรื่องที่มัน เป็นเหตุที่ กระทบกระเทือนขวัญ นะครับสะเทือนขวัญของพี่น้องประชาชนไว้ก่อนวันนี้ก็เอาแค่2เรื่องนี้
ท่านนายกครับการให้ไปบอกเลิกสัญญานี่สามารถดำเนินการได้โดยทันทีเลยไหมครับ
ก็กระทรวงคมนาคม รับ ทราบไปแล้วคำว่าโดยทันทีก็หมายความว่า เราก็จะต้องมีเตรียมเหตุ ที่จะบอกยกเลิกสัญญาซึ่ง มันมีกำหนดอยู่ในระเบียบในกฎหมายอยู่นะครับรายละเอียดเดี๋ยวทางคมนาคมเขาก็รับไปดำเนินการต่อแต่ก็มีทั้ง ทาง ท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับก็ มาให้ คำแนะนำว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร
อันนี้คือสองเคสซ้อนอันนี้รวมไปถึงสตงด้วยหรือเปล่าคะตึกสตง
สตง.เขา รับ ตัวผู้บริหารรับโทษไปแล้ว ซึ่ง แต่ว่าในเรื่องของสตง.เนี่ยอันนี้ก็คือผมก็ได้พูดไว้ในที่ประชุมไปก่อนว่าอ้าวแล้วทำไมตอนนี้ยัง ไม่ตึกหายไปแล้ว ยังไม่ยกเลิกสัญญา แล้วจะไปส่งงวดงานที่ไหนอะ ปรับหรือยัง เพราะว่าสัญญามันหมดไปตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วแล้วตอนนี้จะปรับกี่วันในเมื่อมันไม่มีตึกแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็ต้องดำเนินการต่อปล่อยลอยๆไปไม่ได้หรอกครับผมเชื่อว่า ทางสตง.ก็ คงต้อง ดำเนินการนะครับ ให้มันเป็นไปตาม ระเบียบแต่ผมว่ามันเกิดขึ้น 3-4 ครั้งแบบนี้แล้วเป็นผู้รับเหมารายเดียวมันก็ ไม่ก็มันคงก็ต้องดำเนินรัฐก็คงไม่สบายใจที่จะ ให้มีการให้ ผู้รับเหมาแบบนี้ทำงานให้กับรัฐต่อไป